อ่ะพอไหมเออ
เป็นไงบ้างคะสามหนุ่มขา
อย่างนี้ได้เลยเหรอแม่
ได้นะ
<laughs> ได้ครับ
อ่ะเริ่ม
อ่ะรางวัล
แสดงความยินดีกับทั้งสามคนก่อนนะคะกับรางวัลอ่ะอย่างฝั่งคู่นี้รับรางวัลอะไร
ครับผม เอ่อรางวัล How Hottest Series Award นะครับ ของ Last Twilight Series ภาพไหนไม่เคยลืมครับผม
วันนี้ได้มารับคู่กันแล้ว
ใช่
ใช่ครับ
ครั้งที่แล้วเขามาคนเดียวใช่ไหม
อืม
ที่นี่เหมือนกัน อ่า
อ่ามีคู่ไม่เหงาแล้วเนาะ
ฮะ
ไม่เหงาแล้วเนาะ
อะไรนะ
ไม่เหงาแล้วเนาะ
ไม่เคยเหงาครับ
ไม่เหงา
ไม่เคยเหงาเลย
แค่หวยไหม
ค่ะเอาฝั่งน้องโฟร์ทล่ะคะลูก
อ่ะน้องโฟร์ค่ะรางวัลอะไรเอ่ยวันนี้
ครับผม อ๋อ รางวัล How Shining Male Award ครับ
เป็นไงคะรู้สึกยังไงบ้างกับรางวัลนี้คะ
ดีใจมากเลยครับ ตอนต้องขอบคุณแฟนคลับครับเพราะว่าเป็นผลโหวตจากแฟนคลับเนาะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณ How เหมือนกันที่ เออเขาเรียกว่าอะไรเห็นค่าในสิ่งที่ผมทำนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับ
พูดเรื่องรางวัลเออเป็นไงบ้างรางวัลนี้เนาะมันก็การันตีกับผลงานของเราด้วยที่ตอนนี้ก็เขาเรียกนะเดินสายกวาดรางวัล
อ๋อไม่
เออปีนี้
จากซีรีส์เรื่องนี้
ลองนับเล่นๆได้สักกี่รางวัลแล้ว
น่าจะหนึ่งร้อยสามสิบแปดรางวัล
<laughs>
เยอะ
อันนี้ของโฟร์
จริงเหรอ เดี๋ยวขออันนึง
ยอกยอกแต่ว่าได้รางวัลเยอะมากครับพี่ๆสองคนัเก่งมากๆ
คร บ
เพราะว่าผมก็ติดตามเหมือนกัน เล่นดีกันทั้งสองคนเลยครับ ใช่ อ๋อโทษทีที่
อุ้ย
อยากชื่นชมไปเลย
อุ้ยเออชมได
เออเก่งมากพี่
้
อ่ะ
โฟร์เก่งมาก
พี่น่ามองว่าผมเป็นส่วนเกินมากๆเลย
ไม่ไม่เกินไม่เกินลูกไม่เกิน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เออ
เอาปีนี้โฟร์รับกี่รางวัลแล้วครับ
อะไรอ๋อ
อุ้ย
อ๋อโอ้ย
ไม่มีตู้เก็บแล้วนะเออต้องซื้อบ้านใหม่เก็บรางวัลแล้ว
ไม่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 พี่พี่ครับ
อ่ะ
แล้วโฟร์ล่ะโฟร์ได้กี่รางวัลละคะปีนี้ได้กี่รางวัลละ
อะไรครับ อ๋อ ก็เยอะครับ เยอะ เอ้ยโหจะใช้ว่าเยอะหมายถึงว่าก็ได้รับรางวัลมา
อ่า
ก็ดีใจที่ได้ที่ได้รับรางวัลอะไร
แปลว่าจริงๆอ๋อเออเออ
เพราะดีพอดีไปยังไม่ได้นอน
เออเพิ่งกลับมา
ใช่ คุณเพิ่งกลับมา
ครับผม เพิ่งกลับมาเลยครับ
เจ็ตแลกอยู่
อ่า เพิ่งนั่งเครื่องบินกลับมากับพี่เอิญตอนประมาณบ่ายบ่ายโมงบ่ายบ่ายสองถึงไทยนี่แหละ
เออ Welcome to Thailand นะคะ
ครับผม
อ่ะโอเคว่าเมื่อกี้ที่ถามไปว่าแบบเออปีนี้แบบแบบเดินสายรับรางวัลลองไล่แบบประมาณกี่รางวัลล่ะคะเท่าที่จำได้
เอ่อรางวัลนี้น่าจะเป็นรางวัลที่สามครับ
สับอืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม
<laughs> ประมาณนั้นครับ
สับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นปีที่รางวัลเยอะมาก
ครับ
เป็นปีที่ได้
ก็ไม่เคยไม่เคยได้มาก่อนครับไม่เคยได้มาก่อนก็ก็ยินดีกับทุกรางวัลที่ได้เลย
อ่า เออ
ใช่
ปีแล้วคะ
ครับดีใจครับ อันนี้ก็ได้มารับแล้ว เพราะว่าครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วไม่ได้มาไง
เออเออ
ก็ดีใจครับ แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อเป็นเกียรติมากที่ได้รับเลือก แล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยที่แบบเหมือนช่วยกันโหวตช่วยกันเห็นแบบคุณค่าทางซีรีส์ของ Last Twilight ครับผม ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆด้วยครับใช่
เขาเอารางวัลไปให้เขาบอกอะไรบ้างคะ
อ๋อ อ๋อก็เห็นแล้วเห็นในคลิปแล้วเขาบอกว่าเออเอาเอารางวัลมาให้แล้วนะครับเออใช่ไหม
เออ อ่ะแล้วตอนที่เขาเขาเอารางวัลไปโชว์เราอะ
อ่ะดีใจครับดีใจเพราะว่ามันก็เป็นรางวัลของซีรีส์ Last Twilight ด้วยเราก็รู้สึกภูมิใจ แล้วก็อยาก ที่จริงอ่ะอยากมอบให้แฟนคลับ แล้วก็ให้ผู้กำกับพี่ถาแล้วก็ทีมงาน GMM TV ทุกๆคนครับผม
อ่าอ่ะแล้วของน้องโฟร์ทล่ะคะเป็นรางวัลของเออชาย
ครับผม
แฟนคลับ
นี่
ใช่
เรียกอะไรหน้าใหม่ใช่ไหม
ครับหน้าใหม่ครับหน้าใหม่ครับก็ดีใจแหละดีใจแหละที่อ่าเขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำก็พยายามตั้งใจทำผลงานด้านการแสดงครับการเล่นซีรีส์การอะไรพวกนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งที่ชอบทำเลยก็คือการเป็นศิลปินครับการเป็นนักร้องการร้องเพลงการเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่นแหละดีใจมากๆครับที่ที่ได้รับรางวัล
อืม มันเป็นรางวัลเหมือน part แบบแบบความเป็นหน้าใหม่อะเนาะแปลว่าปีเนี้ยก็เป็นปีรุ่งปีทองของเรารู้สึกแบบนั้นไหมแบบโอ้ก้าวก้าวเข้ามาแล้วแบบเป็นปีทอง
หน้าใหม่เหรอครับก็ยังถือว่าเป็นหน้าใหม่ครับยังอ่อนประสบการณ์อยู่เยอะมากๆครับก็ไม่ไม่เรียกว่าตัวเองว่ามีประสบการณ์ครับก็นั่นแหละหน้าใหม่ทั้งการการแบบการเข้ามาในวงการทั้งแบบการลองทำอะไรใหม่ๆเช่นการเป็นศิลปินนะครับศิลปินเดี่ยวอะไรเงี้ยครับก็นั่นแหละดีใจที่ได้รับรางวัลนี้มากๆก็เป็นกำลังใจทำให้แบบ
อืม รางวัล เออ
เออพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ
เวลามองรางวัลที่เราได้รับอะในฐานะของแบบเออเราเพิ่งก้าวเข้ามาอะไรเงี้ยรางวัลพวกนี้มันช่วยอะไรเราบ้าง
ช่วยเหรอครับก็ช่วยเตือนให้ให้ให้เราแบบเออพัฒนาตัวเองตลอดเวลาครับเพราะว่าก็มีคนเห็นสิ่งที่เราทำครับก็นั่นแหละก็พัฒนาตัวเองในไม่ใช่แค่ด้านเดียวด้านการแสดงในทุกๆด้านเลยครับ
อืมมันกดดันไหมคะ
ก็กดดันไหมครับก็เป็นเป็น
เรามีรางวัลเยอะๆคนก็จะต้องแบบว่าเอ้ยปีหน้าคุณก็จะต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็กดดันครับก็เป็นสิ่งที่แบบกดดันให้ตัวเองแบบพัฒนาไปเรื่อยๆก็ผมก็มองว่าเป็นเรื่องดีนะครับแล้วก็อ่าเหมือนว่าถ้ารับรางวัลแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องทำตัวดีๆพัฒนาตัวเองตัวเสมอเพราะว่าก็เห็นมีคนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะผมก็อ่าเป็นแบบอย่างให้บางคนอย่างเงี้ยอะไรน้องๆรุ่นหลังๆอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเห็นแล้วเขาเขาบอกว่าชอบพี่โฟร์ทชอบพี่โฟร์ทตั้งแต่เด็กๆเจอบ่อยมากเลยก็รู้สึกว่าต้องทำตัวดีๆครับ
แล้วพอเวลาที่มีแบบมีรุ่นน้องๆอะไรเงี้ยมีคนที่เด็กกว่าเราแล้วมาบอกว่าเออเขาชื่นชอบเราเขาแบบเห็นเราเป็นไอดอลอะไรเงี้ยเออ
ดีใจดีใจดีใจมากๆเลยดีใจมาก
อืม อ่ะสำหรับคู่นี้มันกดดันไหมคะการที่ซีรีส์คุณประสบความสำเร็จหลายคนก็ถามว่าแล้วเมื่อไหร่กี่โมงคะคู่คุณจะได้มีซีรีส์กัน
ครับ
ๆปีหน้า
ไม่มีแล้วไงครับ
ไม่มี <laughs> ไม่มี
ไม่มีแล้วครับ
คือเราจะแยกตรงนี้เลยเหรอ
บอกว่าผมบอกคุณแล้วว่าผมไปเรียนต่อปีหน้า
ใช่เขาไปเรียนเขาไปเรียนต่อ
ถ้าไปเรียนต่อเหรอ
ใช่ผมไปเรียนต่อ
ที่ต่างประเทศครับ
จริงเหรอ
จริง
ก็เลย
พี่โกหกผมปะเนี่ย
ฉันเธอไม่ได้บอกเขา
คุณแป๊บนึง
โกหกปะเนี่ย
ๆเฮ้ยผมบอกเขาส่วนตัว
คุณไม่ใช่แป๊บนึง
ใช่ใช่
เอาเหรอ
คุณแป๊บนึงนะ
เอาแล้วพาดหัวข่าวจิมมี่ไปเรียนต่อ
คุณแป๊บนึง เยอะนะ
พาดหัวข่าวแล้ว
จริง
คุณพูดตรงนี้เลยนะ
เนี่ย ใช่
โอเคอ่ะโอเคอ่ะก็คือ
พูดได้
เดี๋ยวคุณจะไป
เรียน
เรียน
เดี๋ยวผมไปเรียนต่อครับ
ต่อ
อ่า
ปีหน้าผมหายเลย
อ่า
ที่ไหนอะไรยังไงคะ
ฟังเขาก่อนเขาพูดที่ไหนอะไรยังไง
อะไรนะครับ
ที่ไหนอะไรยังไงคะไปเรียนต่อ
เขาถามว่า ทางนี้ยังไม่รู้ทางนี้ยังไม่รู้
อะไรนะครับ
เออไปเล่าให้เขาฟัง
เอ่อกำลังเลือกอยู่ครับว่าจะไป อเมริกาหรือว่าสวิสครับ
อ่าทำไมถึงเลือกสอง
เอาจริงเอาอันนี้พูดจริงปะเนี่ยพี่
เอ้า
ประเทศนี้เพราะอะไรคะ
โอ้ย เพิ่งรู้เหมือนกัน
อะไรนะครับ
ทำไมเลือกสองประเทศนี้เพราะอะไรคะ
อ๋อเพราะมีให้เลือกแค่สองประเทศครับ
หมอไปนานแค่ไหน
ไปด้านไหน
อ่ะหมอไปนานแค่ไหน
เรียนต่อไปเรียนต่อ
อะไรนะครับ
คะเออไปนานไปนานแค่ไหน
อ๋อกำลังตอนนี้กำลัง plan plan อยู่ครับ
อาทิตย์เดียวก็กลับ
โอ้ยแม่มันเร็วไปเร็วไป
plan plan อยู่
ยังไม่ได้ทันได้เรียนเลย
เรียนเร็วมากเลย
กำลัง plan อยู่ครับ
ไม่อยาก jet lag
เออ
ตอนนี้คือวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
เลย
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ผมว่าก็มันก็มีหลายโปรเจกต์อย่างรายการหรือว่าเป็นเพลงหรืออะไรแบบนี้ผมว่าก็ดูอยู่เรื่อยๆอะครับก็ดูอยู่เรื่อยๆใช่
ฮะ
ซีรู้เรื่องนี้มาก่อนไหมคะ
รู้อยู่แล้วครับรู้อยู่แล้วว่าเขามีไปเรียน
อ่าแล้วคือคุย
ใช่
ผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลย
คุยกันยังไงคะ
หมอ มันบอกจริงๆใช่ไหม
ฮะ
คือไปเรียนต่อจริงๆใช่ไหมคะ
เรียนต่อ ครับ
ทำไมอะแม่
อันนี้ผมไม่เชื่อนะผมไม่เชื่อว่ามันคือเรื่องจริง
ไม่ใช่คือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือเข้าใจว่าอ่ะเราอ่ะโอเคคือไปไปเมื่อไหร่อะคะวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
เมื่อไหร่ผมยังไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวต้องมีโอกาสได้ไป
เร็วๆนี้
ใช่
เออก็
เร็ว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 นี้ก็ได้
เอ้า
ยัง
ผม
โฟ
ไงเนี่ย
ว่าผมว่าผมว่าข้า
ร์โฟร์ไม่ต้องเอา
หมอ
มดีกว่า
พี่อะต้องเอาโฟร์ต้องไม่เอา
หมอ
ผมว่าข้าม
โฟร์ห้ามเอา
ผมก็รู้เพราะ
ดีกว่า
เออ
พี่นี่แหละ
เออข้ามข้ามอ่ะแต่แต่แผนของคู่ของเรามีวางมีพูดพูดคุยกันไหมคะ
เออ ก็ อย่างอย่างที่บอกไปก็คือเรามีไปทัวร์ fan meet ที่เอ่อลาตินอเมริกาก็คือมีไป
ค่ะ
แอล เอ
อืมอืม
บราซิลเม็กซิโกครับผมก็อันนั้นก็ยังยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ปีหน้าก็ยังยังไม่ทราบเลยใช่
คือตอนนี้แผนปีหน้าไม่ได้ยังไม่ได้ถูกวางไว้สำหรับคู่เราว่าจะยังไง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
หมายถึงไม่รู้หมายถึงว่าไม่ได้
อย่า
วางแผนหรือ
เฮ้ยอย่าทำหน้าฉุนดิอย่าทำหน้าโมโหสิ
สักพัก สักพักคุณแม่เขาจะวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาหาแล้วนะ
อย่าทำหน้าโมโหสิถาม
ก็ไม่รู้จริงๆก็ไม่รู้จริง
เขาจะชาร์จแล้ว อืม
ไม่แต่คือ
มันบอกไม่ได้มันบอกไม่ได้
ไม่คือ
รอติดตามเอามันรอบอกไม่ได้
คือไม่เพราะเมื่อกี้อะหมออะ
ๆไม่เพราะว่าถ้าเอางี้ถ้าผมบอกอะไรไปอ่ะ
เออ
พี่ถาโทรมาเลยนะ
แต่การที่หมอพูดเมื่อกี้เนี่ย
เออ ก็โทร
เออก็คือบอกนะ
ก็โทรแล้วมะ
ฮะ เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าผมมี plan เรียนต่ออย่าง
เอ
อ่
แน่นอน
อ
า
แต่ว่าเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
ผมผมยังไม่บอกผมยังไม่บอกครับแล้วก็เรื่องปีหน้าผมก็แจ้งไม่ได้จริงๆ
อืม
อืม
เอางี้ดีกว่า
อืม
ครับ
ล่าสุดคือทำแฟนๆใจหายแล้วนะคือเขาได้ยินแค่นี้คือ
ประมาณนี้ อะไรนะครับ
เออ
ใจหายกันทั้งด้อมแล้วนะ
ก็ใจเย็น
ก็ยังไม่ได้ไปเนาะ
ไม่ ไม่
บอกใครคะใจบอกใครคะใจเย็น
หมอ หมอ
ๆผมยังไม่หายไปไหน
บอกใคร บอกใครใจเย็น
ไม่ใช่แป๊บนึง
หมอ
ไม่ใครใจเย็นใครใจเย็นแก
บอกใครใจเย็น
ใจเย็น
ผมเหรอ
เออแกใจเย็นหมอใจเย็น
ผมนี่เย็นที่สุดในโลกแล้ว
ไม่
เออ
ใจเย็น โอเคก็คือมีแผน
สถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้วครับ
เออ
สถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้วครับทุกคน
อะไรนะพอด
มี
เปล่าครับพี่นะครับ
โอเคมีแผนไปเรียนต่อแต่ยังไม่รู้ว่ายังไงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือแผนปีหน้าเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนึง
ใช่ให้ทุกคนรอลุ้นดีกว่า
อืมอ่ะ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้างคะ
อะไรนะครับ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้าง
เมื่อกี้
อยากจะบอก
ที่ติดตามข่าวนี้อยู่อะค่ะ
อะไรนะครับ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้างคะ
เรื่อง
ที่เราไม่ได้บอกว่า plan จะไปเรียนต่อเนี้ยค่ะ
อ๋อ
เผื่อแฟนๆรอติดตามผลงานเผื่อแฟนๆ
ปีหน้าอีกไม่กี่เดือนเลยนะอีกไม่กี่เดือนก็จะปีหน้าแล้ว
ครับเอ่อยังไงผมไม่หายไปไหนแน่นอนแค่นั้น
อะไรอะไรอีก
อะไรนะ
อะไรนี่เหรอ
สู้ๆนะครับ
แล้วเอาอย่างงี้ถามความรู้สึกน้องซีได้ไหมตอนได้ยินว่าเขาแบบมี plan ไปเรียนต่อเนี้ยเป็นไงบ้าง
ครับ ก็แอบเป็นห่วงครับแอบเป็นห่วงสุขภาพ แต่ว่าแต่ว่ารู้ว่าเขาเป็นหมอยังไงก็ดูแลตัวเองได้ ถ้าเขาเขามีแผนไปเรียนผมก็แบบเออมีมีคิดนิดหน่อยแล้ว อยากไปเรียนต่อบ้างปริญญาโท
ไปคู่เลย
ไม่แน่ ไม่แต่ว่าอาจจะวนเวียนอยู่ในไทยไม่แน่ใช่ใช่ครับ
โอเคโอเค
โค้ชช็อกไหมคะ
ช็อกครับ
โค้ชโค้ชจะยกหูหาพี่ฐานเลยไหม
ผมทำงานต่อไปเรื่อยๆครับ
โค้ชยังไม่มีแผนจะไปไหนใช่ไหม
ยังไม่มีแผน
อยู่ไทยนี่แหละไม่ต้องเป็นห่วงครับอยู่อยู่กับพี่อยู่
พี่โฟร์จะไปเรียนต่อลูก
ไม่ไปเท่าไหร่
โอเค
อยู่เนี่ยแหละ
เฮ้ย
ทำงานที่นี่แหละ
แต่แต่คุณจะยี่สิบแล้วไง
ใช่ครับจะยี่สิบแล้วครับ
แล้วเป็นไงล่ะ เตรียมของขวัญเตรียมตัวเป็นหนุ่มวัยยี่สิบไว้ยังไง
อ๋อ
ของขวัญ
ข้ามแล้วข้ามแล้ว
อ๋อ
ก็ไม่ได้เตรียมตัวหรอกครับ ก็ตื่นเต้นครับที่จะ ยี่สิบ ปีจะบรรลุนิติภาวะแล้วครับ
เออ
ก็เลยอ่าก็เป็นโอกาสดีๆที่ได้ทำอะไรใหม่ๆครับ
จะไม่มีน้องจะไม่มีน้องโฟร์สามขวบแล้ว
มีอยู่ไม่ไม่ครับผมก็จะ ยี่สิบ แล้วนะครับสามขวบก็ไม่สามขวบแล้วนะครับผม ยี่สิบ แล้ว
คุณแม่ยิ้มแล้วนะ คุณแม่แม่ยิ้มกันแล้วนะ
ยิ้มว่าอะไร
ยิ้มว่าเอาลูกโตแล้วไงเออ
พี่หันไปบอกหันไปบอกหน่อย
ลูกโตแล้วไงลูกโตแล้วไง
อ่ะลึก
หันไปบอกหน่อย
อะไรนะ
โฟโตโฟโตแล้ว
โฟโตแล้วนะคะ
แล้วเราตีโตยัง
เออโตแล้ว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 
อะไรนะครับ
พี่หมอโตยัง
ผมไม่เคยโตเลยครับ
ไม่ อันนี้เต็มวัยแล้วเต็มวัยเต็มวัยแล้วเต็มวัยแล้ว
ผมไม่ใช่ผีเสื้อครับ ผมเป็นคนครับ
อ่ะแล้วเริ่มเดือดแล้วนะ
อันนี้มาใน part โฟร์ทเพิ่งกลับมาจากเกาหลีเนาะ
ครับผม
ได้มีโอกาสไปโชว์แฟนที่เกาหลีเป็นไงบ้าง
ใช่ครับก็สนุกมากครับก็ไม่คิดว่าแฟนๆจะไปให้กำลังใจที่เกาหลีเยอะขนาดนี้ครับก็จะมีแฟนๆเกาหลีอะไรเงี้ยเขาตอนที่ผมพูดภาษาไทยอ่ะรู้เลยว่าเขาฟังไม่รู้เรื่องแต่ว่า
แต่เราก็พูด
แต่
แต่เราก็พูด
ใจเย็นใจเย็นหมายถึงว่าเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เราพูดแต่ว่าเขาพยายามแบบจะ support จะร้องเพลงตามเขาสามารถร้องเพลงตามได้ด้วยเขาเออให้เชียร์ให้คอยกรี๊ดตลอดเลยครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ เอออย่างน้อยมีแฟนคลับที่เกาหลีด้วยครับ
ชื่นใจเนาะ
ครับ
แต่คือคุณบินเก่งไงคือคือหมายถึงว่าบินบิน อ่ะที่ผ่านมานี่บินไปกี่วันนะคะ
อ๋อบินไปเกาหลีอยู่ประมาณ สอง วันครับสามวันสองคืนครับใช่ตอนนี้ไปกัมพูชามา
เออ
ใช่ไป fan con ครับอา Music Con
คือบินต่อต่อเลย
ใช่ครับบินต่อๆกันเลยครับ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะไปดีไหม เพราะว่ามันค่อนข้างทรหดนิดนึงเออเพราะว่าอ่ากลับจากอ่าเสร็จจากกัมพูชาประมาณ สอง สาม สี่ทุ่มอะไรเงี้ยก็ต้องบินต่อไปนู่นเลย ถึงประมาณ หก เจ็ด แปดโมงอะไรเงี้ยต้องทำงานต่อเลยครับ ก็เลยคิดอยู่ว่าจะไปดีไหมแต่ว่าก็อยากไปเจอแฟนๆที่เกาหลีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออเขาน่าจะรอเจอเราอะไรเงี้ยไม่มากก็น้อยอะไรเงี้ยก็เลยเออถ้ามีโอกาสก็เลยไปครับ
นี่ได้นอนกี่ชั่วโมง
อะไรครับ
ได้นอนกี่ชั่วโมง
อาศัยนอนบนเครื่องเอาครับ
เออ
ใช่นอนนอนนอนบนเครื่องเอา
ก็คือเรียกว่าโตบนเครื่องแล้วตอนเนี้ย
ใช่ตกบนเครื่องแล้ว
เห็นว่ามีร้องเพลงภาษาเกาหลีด้วยแปลงเนื้อเพลงที่ภูวินเรียบร้อย
ใช่ครับใช่มันมีท่อน
จริงเหรอ
เออ
เอาเหรอ
ใช่ครับใช่จากภาษาจีน
เอาเหรอโอเคโอเค
ใช่ตอนแรกมันเป็นอ่าภาษาต่างประเทศครับ แต่ว่าก็เลยไปเกาหลีก็เลยเออถือโอกาสเลยแบบเออทักหาเพื่อนที่แบบว่าสามารถอ่าแปลเกาหลีได้อะไรเงี้ยบอกว่าแปลเกาหลีให้หน่อยอะไรเงี้ยเขาส่งมาวันหนึ่งก่อน <laughs> ก่อนก่อนขึ้นอะไรเงี้ยเลยก็รีบห้อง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 แล้วก็ไปร้องอะไร
แล้วเป็นไงครับแฟนๆพอได้ฟังเราร้องเป็นภาษาเขาเอง
ไม่รู้ว่าเขาฟังรู้เรื่องหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเออเขาก็ให้กำลังใจอะไรเงี้ย
ตอบรับดี
โอเค
ขอบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
อยากสัมภาษณ์กล้องนี้นะคะกล้องนี้เป็นหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตรงกลางข้างบนนะคะไม่ใช่จะพูด
ตรงนี้นะคะ
ทุกคนจะ
ต่อกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ทุกคนอย่าพลาดนะฉันมีเรื่องจะเรียนให้ทราบฉันมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ
ขอมือถือข้างล่างหน่อย
ถ้าจะทุบทุบสองคนนี้
นะต้องมีนะคะพี่โฟร์พี่โฟร์ขอตาหน่อยค่ะ
ขอตาหน่อย
เฮ้ยเอาตาเลยนะคะ
ตรงนี้เลยนะคะพี่
ลงขายขำ
เออ
นอน